สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์พอมมี่ค่ะ เซลล์มาด้าเกษตรนวมินทร์นะคะ อยู่เพจมาด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ค่ะ วันนี้เซลล์พอมมี่ก็จะ พาทุกคนนะคะ ไปดูรถด้านหลังของเราค่ะ เป็นรถน้องเล็กนะคะ และเป็นรถที่แต่งพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่า คันนี้เป็นรุ่นไหนกันนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรถน้องเล็กนะคะ จะเป็นรถ All New Mazda 2 แต่งพิเศษเป็นรุ่น Rookie Drive ค่ะ มันจะมีอะไรพิเศษกันเชียวเดี๋ยวจะพามาชมเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่เห็นนะคะก็จะเป็น สีฟ้า Airstream Blue ค่ะ และตกแต่งด้วย สีส้มนะคะ และตัวกระจังหน้าจะเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูตัดกันหมดเลยเป็นชุดแต่ง ทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งเรานำรุ่นย่อยนะคะ รุ่นแรกเลยค่ะ มาแต่งพิเศษเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งแนวน่ารักแนวสปอร์ตค่ะ และคันนี้จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ทรง 5 ประตูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างกันนะคะว่าเขาแต่งอะไรเพิ่มเติมมาให้ อย่างแรกเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะตัดเป็นสีฟ้ากับสีส้มนะคะ ตัดกันนะคะ และก็จากนั้นค่ะในส่วนของตัวคลิปตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีส้มค่ะ และแต่งเพิ่มคำว่า Mazda เข้ามา และฝาครอบกระจกของเราเป็นสีส้มนะคะ ก็จะให้ feel แบบน่ารักน่ารักแต่มีอะไรนะคะ ก็ รุ่นนี้จะเป็นตัว 5 ด้านหลังก็จะมีแต่งสปอยเลอร์เป็นสีส้มเป็นของแท้ของ Mazda เลยนะคะ ชุดแต่งตรงนี้พอมบอกเลยว่าเป็นของแท้ของ Mazda เลยนะคะ ครีบฉลามจะเป็นสีขาวเนาะหลังคาค่ะ wrap มาให้สีขาวทำให้ดูแบบมีอะไรสีฟ้าตัดสีขาวตัดสีส้มลงตัวมากนะคะ และก็เดี๋ยวด้านหลังนะคะ ส่วนของ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ แล้วก็ 5 ประตูนะคะ จะมาดูกันว่าด้านหลังเนี่ยจุ ของได้เยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวพอมพับลงให้แล้วนะคะ พับเบาะให้แล้วนะคะ แล้วก็ถอด partition กั้นตรงนี้นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะกว้างมากนะคะ ถ้าลูกค้าที่แบบว่ากังวลใจไปตลาดไปซื้อของไปซื้อแบบ ร้านต้นไม้นะคะ สามารถเอาต้นไม้หรือเอาไม้กวาดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนตัวไฟ ด้านท้ายนี้ด้วยนะคะ เป็นห้องโดยสารด้านท้ายนะคะ แล้วก็เขาก็จะตกแต่งโดยการมีสีส้มตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นตรงท่อตรงนี้นะคะ เป็นขีดสีส้มๆนะคะทำให้รถนะดูไม่น่าเบื่อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้าน ชืบ ด้านในก็จะเป็น เหมือนกับตัวรุ่นย่อยเลยรุ่น C เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังเนาะตรงนี้ก็จะเป็นหนังหุ้มหมดเลยนะคะ ตัดโครเมียมเรียบร้อยนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนัง พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายก็รับสายวางสายเลย แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของรุ่นนี้ก็คือด้านในนะคะจะตรงนี้จะเป็นแผงกั้นสี ฟ้านะคะ ตัดกับขาวเลยค่ะ หน้าจอก็สามารถ touch screen ได้ในกรณีที่เราจอดรถเนาะแต่ถ้าในกรณีที่เรา สตาร์ทรถอยู่หรือเครื่องยนต์ดำเนินการอยู่เนี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ปุ่มตรง Center Commander ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องของการ safety ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม next เพลงเพิ่มเสียงลดเสียงจากนี้ได้ แล้วก็เกียร์เราก็เป็นเกียร์นะคะที่สามารถเล่นเป็น manual ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตัวสปอร์ตนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความสปอร์ตแบบว่าโหมดที่ รอบเครื่องจัดๆเลยนะคะเร่งแซงปูดป้าเลยใช้โหมดนี้เลยค่ะ แล้วก็แอร์ของเรานะคะ จะเป็นแอร์แบบ auto เนาะแล้วก็สามารถที่จะ เพิ่มในส่วนของตัว ฮีเตอร์เข้ามาได้ด้วยนะคะ เพราะว่ารถ Mazda ของเราผลิตที่ไทยแต่ส่งออกทั่วประเทศเลยนะคะ ก็สามารถที่จะปรับได้เลยในกรณีที่แบบอุ๊ยช่วงฤดูหนาวแล้วอย่างคนเหนือมาซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะปรับเป็นตัวฮีเตอร์ได้เลยบ้านเฮามันหนาวเนาะ <laughs> ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นนี้ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์แบบ LED แล้ว แล้วก็เปิดปิดแบบ auto แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวก้านปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะเป็นแบบ auto เช่นกัน ช่วงนี้เดือนกรกฎาด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงของเดือนหน้าฝนนะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะที่ เคยมีประวัติการผ่อนรถมอเตอร์ไซค์หรือรถคันเล็กอยู่นะคะ ต้องการซื้อเป็นรถยนต์เพิ่มเติมนะคะ ก็กดติดตามคลิปนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ฟังให้จบท้ายคลิปนะคะพอมมี่จะมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอค่ะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ ค่ะ และพอมก็ได้จบการรีวิวของ Mazda 2 เจ้ารุ่น Rookie Drive ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาบอกโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คันนี้คันเดียว และคันสุดท้ายนะคะของ Mazda เกษตรนวมินทร์ค่ะ จัดโปรลดจุกๆไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์ 20% นะคะ และคันนี้ผ่อนเพียง 7,000 XXX นะคะ ถ้าลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ ต้องโทรมาหาเซลล์พอมมี่ก่อนนะ ที่เบอร์ 092-792-4961 ค่ะ หรือทักเข้ามาในเพจ มาด้าได้เลยนะคะ มาด้าขายรถยนต์ออนไลน์ค่ะ ติดต่อเซลล์พอมมี่โดยตรงค่ะ หรือสามารถที่จะติดตามกดเพจของเซลล์พอมมี่ได้เลยนะคะ ก็คือพอมมี่มาด้าเกษตรนวมินทร์ค่ะ ลูกค้านะคะที่สนใจจริงๆ รีบโทรมาก่อนไม่งั้นหมดก่อนนะคันนี้วันนี้นะคะก็ น่าจะคุ้มค่ากับลูกค้าที่ชมคลิปนี้แล้วค่ะ ก็รุ่นพิเศษราคาพิเศษมีเพียงคันเดียว วันนี้นะคะ เดือนกรกฎารีบโทรเข้ามาก่อนนะ มีคันเดียวจริงๆนะคะ ก็หวังว่าลูกค้านะคะที่ได้ชมคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดหัวใจกด Subscribe ให้พร้อมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เซลล์หน้าใหม่ด้วยนะคะ วันนี้พอมมี่ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย